สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ คลิปนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครลับในตำนานของ GXK อยากจะมาเล่า และเจาะลึกให้ฟังครับก่อนที่ตัวอย่างที่ 2 จะโผล่มาในเร็วๆนี้ ซึ่งผมคาดว่าตัวละครลับตัวนี้มันต้องโผล่มาแน่นอนครับไททานัส Shimo นั่นเองครับผมที่ข้อมูล Official นั้นเงียบมากในตอนนี้ไม่เผยอะไรมาสักทีเลย แต่ทว่าในโลกโซเชียลของเล่นต่างๆ ออกมาวางขายกันเกลื่อนกลาดมากมายแล้วนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ข้อมูลเท่าที่ผมมีไปชมกันครับ มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา 29 บาทจากปกติ 209 บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง 3 แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music แถม VIU Premium ไปอีกฟินๆ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ ขอ confirm ตรงนี้หน่อยนะครับว่าตัวละคร Shimo เนี่ยยังไงก็ต้องโผล่มาใน GXK แน่นอน ไม่ว่า Official จะยังเงียบอยู่ แต่ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ต่างที่จะช่วยกันยืนยันข้อมูลกันอย่างมากมายแล้วว่ายังไงต้องมาแน่นอน โอกาสพลาดและคลาดเคลื่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยจริงๆ ฉะนั้นแล้วไททานัส Shimo ต้องมาในภาพยนตร์เรื่องนี้ confirm ครับ Shimo ครับปรากฏตัวครั้งแรกในการ collab ของ Godzilla vs Kong และ Call of Duty ครับ ในโปรเจกต์ Operation Monarch Godzilla vs Kong Call of Duty Warzone ปี 2022 ซึ่งมันก็คือภาพนี้นั่นเองที่ปรากฏอยู่บนฝาผนังในถ้ำเป็นภาพสัตว์ยักษ์ 2 ตัวกำลังสู้กัน และมีมนุษย์ร่วมสู้อยู่ด้วย ภาพทางด้านซ้ายมือลางๆครับ แน่นอนว่าเป็น Godzilla แน่แหละ ส่วนทางขวามือขาวๆเข้มๆ ก็คงจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจากไททานัส Shimo นั่นเอง จากจุดนี้เองครับที่นำทางเจ้าไททันตัวนี้มาเป็นตัวละครลับที่จะปรากฏใน GXK ซึ่งล่าสุดก็มีชนวนและปัจจัยทันด่วนต่างๆ นานาออกมามากมายเกี่ยวกับเจ้าตัวละครตัวนี้แล้ว นั่นก็คือของเล่นนั่นเองครับ ที่ออกมาวางขายและเผย character ของมัน รวมไปถึงประวัติคร่าวๆ ความสามารถต่างๆ ออกมาให้เราได้เห็นมากมายหลายชิ้นกันแล้ว โดยชื่อ Shimo นี้ครับ มาจากภาษาญี่ปุ่นซึ่งมีความหมายว่าน้ำแข็งค้าง หรือผมหงอก ชื่อนี้ครับยังหมายถึงหลุมหรือเหวในภาษาชวาฮิลีที่พูดกันในบริเวณแอฟริกาตะวันออกระหว่างประเทศโซมาเลียอีกด้วย ทีนี้เรามาสำรวจลักษณะทางกายภาพกันต่อเลยครับ โดยเริ่มจากหัวที่โดดเด่นเอามากๆของเจ้า Shimo นับว่าเป็นการรวมกันอย่างน่าพิศวงของ 2 สิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์ก็คือตัวเต่ายักษ์จากกาลาปากอส และเต่าทะเลครับ โครงสร้างจมูกของมันเนี่ยคล้ายคลึงกับเต่าเอามากๆ มากกว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานอื่นทั่วไป และไม่หยุดเพียงแค่นั้น หัวของมันยังได้รับการตกแต่งด้วยน้ำคริสตัลที่ส่องประกายอยู่ สามารถเปลี่ยนสีได้ตามแต่สถานการณ์ด้วยครับ จากภาพโปรโมทเราจะเห็นตั้งแต่สีแดง สีน้ำเงิน รวมไปถึงสีม่วงที่สร้างความแบบงดงามแล้วก็แบบแฟนซีเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ดวงตาของมันที่มองออกด้านข้าง ก็ดูเหมือนกับตาของนกอินทรีหรือนกล่าเหยื่อ ซึ่งอาจบ่งบอกถึง การมีสายตาที่เฉียบคมของมันนั่นคือข้อได้เปรียบมากๆในการที่ให้มันนั้นล่าเหยื่อหรือสังเกตการไททันตัวอื่นๆจากระยะไกลได้เลยครับนอกจากนั้นครับโครงสร้างของมันอาจถูกออกแบบมาให้ทนทานไม่ต่างอะไรกับก็อดซิลล่าสี่ขาของมันครับมาพร้อมกับความว่องไวแต่เมื่อมันยืนขึ้นเหลือเพียงแค่ขาหลังของมันเท่านั้นไททันชิมูครับอาจกลายเป็นไททันคลาสจากยุคมืดดึกดำบรรพ์ที่ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยกับก็อดซิลล่าเลยนั่นเองครับผมในส่วนของร่างกายของมันเนี่ยดูเผินๆอาจจะผสมผสานระหว่างมังกรโคโมโดกับจระเข้แต่ถ้าว่าด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพของขาให้ยาวขึ้นนั้นทำให้มันดูคล้ายสัตว์โบราณอย่างฟาโซลาลูคัสมากกว่าหากเป็นดังนั้นทุกย่างก้าวของมันครับอาจจะเป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วและความสามารถในการวิ่งที่เทียบกับช้างหรือม้าได้เลยและด้วยข่าวลือที่ว่ากันว่ามันจะเป็นลูกน้องของสกาคิงหมายความว่าชิมูจะไม่เป็นเพียงแค่สัตว์ร้ายที่น่าเกรงขามเพียงเท่านั้นแต่มันยังเป็นพาหนะสำหรับไททันตัวอื่นๆเหมือนกับภาพนี้ที่ผมเคยวิเคราะห์เอาไว้ว่าสกาคิงจะขี่ชิมูอยู่หรือเปล่าโดยลำตัวที่ใหญ่มหึมาและลำขาที่เปรียบเสมือนกับต้นไม้ขนาดใหญ่แต่ทว่าชิมูก็ยังมีอาวุธระยะประชิดที่ติดตัวมาคล้ายกับก็อดซิลล่าอยู่ด้วยเช่นกันครับมันก็คือกรงเล็บที่แหลมคมที่อาจจะฉีกร่างของคองได้มากกว่าก็อดซิลล่าที่เคยสร้างบาดแผลเอาไว้ตรงหน้าอกของคองมาแล้วอีกด้วยและอีกหนึ่งสิ่งที่ยังคงคล้ายกับเฮียก็อดก็คือเกร็ดอันแข็งแกร่งของมันครับเปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกันให้กับมันได้เป็นอย่างดีว่ากันว่ามันจะต้านทานการโจมตีได้ทุกรูปแบบเลยครับเราเคยเห็นมาแล้วว่าก็อดซิลล่านั้นสามารถทนแรงระเบิดนิวเคลียร์ได้มากแค่ไหนผมว่าเจ้าชิมูตัวนี้ก็คงจะไม่ต่างกันเลยโดยความซับซ้อนในรายละเอียดของ character ของมันครับตั้งแต่หัวจรดหางต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะโดดเด่นเอามากๆจากไททันคลาสตัวอื่นจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโครงสร้างตรงแผ่นหลังของมันครับที่นับว่าเป็นจุดเด่นไม่เหมือนใครเพราะว่าแผ่นหลังของมันครับถูกประดับประดาไปด้วยคริสตัลคล้ายกับ Space Godzilla ของทางโตโฮครับที่มีคริสตัลอยู่บนไหล่ทั้งสองข้างและถูกปูเต็มไปด้วยแผ่นหลังจรดหางนั่นเองต้องบอกเลยว่าชิมูเนี่ยต้องถูก inspire มาจากเจ้า Space Godzilla อย่างแน่นอนครับเพราะก็มีลักษณะอย่างนี้คล้ายกันเลยนั่นเองครับและแน่นอนครับอีกหนึ่งเหตุปัจจัยที่เรามักจะวัดกันอยู่เสมอก็คือความสูงใหญ่ของไททันเหล่านี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับไททันในภาพยนตร์เรื่องต่างๆของ Monsterverse ไม่ว่าจะเป็นมูโตตูเมียนะครับที่มีความยาวเหยียดถึง 90 เมตรซิลล่าครับที่มีความสูงเฉียดฟ้าถึง 341 ฟุตหรือราวๆ 112 เมตรเบฮิมอสครับ 354 ฟุตหรือราวๆ 116 เมตรหรือแม้แต่เมทูซ่าครับที่ตัวใหญ่มหึมา 322 ฟุตหรือ 101 เมตรแต่ทว่าจากไหล่ของมันเนี่ยที่ยื่นขึ้นไปอีกเป็นภูเขาเนี่ยอาจจะมีความสูงถึง 400 ฟุตหรือ 131 เมตรเลยครับซึ่งจากข้อมูลที่เราพบเจอมาชิมูเนี่ยจะตัวสูงใหญ่กว่าไททันเหล่านี้พอสมควรจากภาพนี้ที่เราเห็นมันยืนเทียบกับก็อดซิลล่าความสูงของมันน่าจะอยู่ราวๆ 200 เมตรได้เลยครับในระดับความสูงระดับนี้เหมาะมากกับการที่จะเป็นไททันที่มีไททันตัวอื่นมาสามารถขี่หลังมันได้และนั่นเองครับมันหมายความว่าชิมูจะยืนหยัดเป็นไททันที่สูงใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาและไม่เคยมีใครที่จะเทียบมันได้เลยในตอนนี้แม้ว่าจะยังไม่มีการ ยืนยันจากแหล่งข่าวอย่างเป็นทางการ แต่จากข้อมูลที่มีอยู่ มันเป็นไปได้ว่าไททานัส Shimo อาจจะมีอายุยืนยาวนานนับล้านปี และตัวมันอาจจะอยู่ใน tier ของเมกาไททันที่ผมเคยตั้งข้อสังเกตไปแล้วเมื่อคลิปที่ผ่านมา เพื่อนๆก็ลองแวะไปชมกันได้ ที่สำคัญครับ จากการสังเกตในตัวอย่างและต่างประเทศตีความกันมาเนี่ย Shimo ครับผมอาจจะกินไททันด้วยกันเป็นอาหาร ซึ่งอาหารอันเลิศรสโอชะของมันก็คงจะไม่พ้นเผ่าพันธุ์ใดไปจากเผ่าพันธุ์ของคองครับ ที่ถูกจับมามัดรวมกันอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าสกาคิงอาจจะเลี้ยง Shimo เอาไว้อยู่หรือเปล่า และเอาคองเหล่านี้ครับให้เป็นอาหารนั่นเอง เพราะจากซากกะโหลกต่างๆที่เราได้เห็นในภาพ teaser แรกของ JK ที่เผยให้เห็นว่าสกาคิงที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นั้น ด้านล่างก็มีซากกะโหลกกระดูกเหล่านี้กองเรียงรายเกลื่อนกลาดกันอยู่มากมายซากเหล่านั้นครับอาจจะมาจากการรับประทานของเจ้า Shimo นี้หรือเปล่า และอีกหนึ่งจุดสังเกตที่น่าสนใจก็คือ ความสามารถในการเยือกแข็งของมันครับ ข้อมูลจากของเล่นของไททันตัวนี้ครับบ่งบอกถึงความสามารถพิเศษที่เรียกว่าระเบิดน้ำแข็งกัดหรือ Frostbite Blast ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการโจมตีที่สามารถยิงพลังงานเยือกแข็งเพื่อแช่แข็งไททันตัวอื่นได้ ต้องบอกเลยว่าโดนเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ไททันเหล่านั้นกลายเป็นน้ำแข็งค้างเติ่งอยู่ตรงนั้นเลย จากภาพของเล่นดูเหมือนว่าพลังการยิงของมันเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับ Atomic Breath ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ ที่สำคัญมันยังเป็นขั้วตรงข้ามกับ Atomic Breath ของ Godzilla อีกด้วย ที่ยิงพลังงานความร้อนสูงออกมาจากกัมมันตรังสีที่อบอวลไปทั่วร่างกายของเฮียก็นั่นเอง จุดนี้หรือเปล่าที่ทำให้2สายพันธุ์นี้เป็นศัตรูกันตั้งแต่ช้านานมา ดังภาพที่ปรากฏถึงเรื่องราวของมันครั้งแรกนั่นเองครับผม อย่างไรก็ตามครับบุคลิกภาพและบทบาทในเรื่องที่ยังมีองค์ประกอบที่คลุมเครืออยู่หลายอย่าง ข้อมูลที่ผมนำเสนอมาในคลิปนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นการคาดเดาจากตะกอนที่มีมาเท่านั้น Shimo อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด และอาจจะไม่ได้เป็นตัวร้ายอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนกับเจ้าสกาคิงที่มีแบบภาพลักษณ์เป็นจอมเผด็จการอะไรอย่างนั้นนะครับ การมีไททานัส Shimo เข้ามาร่วมในเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันน่าจะทำให้สถานการณ์หลาย ๆ อย่างเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนครับ และนี่แหละครับก็คือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมมีเกี่ยวกับเจ้าตัวละครลับที่ทาง Legendary Picture หรือจักรวาล Monsterverse ปั้นขึ้นมา เป็นดาวเด่นดวงใหม่ แข็งใหญ่ฉายไลกันเลยทีเดียวครับ ผมละกลัวเหลือเกินครับว่าจะลงคลิปนี้ไม่ทันตัวอย่างที่ 2 ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ ลางสังหรณ์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ผมหวังเอาไว้ว่าตัวอย่างที่2เนี่ยจะปรากฏเรื่องราวของ Shimo ให้เราได้เห็นกันบ้างนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้ของไททานัส Shimo ครับที่อาจจะมาเป็นไททันครัชที่ตัวใหญ่ที่สุดใน Monsterverse ตอนนี้ก็ลองพิจารณาดูได้ เห็นต่างอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วย คลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ